น่าสนใจมากๆนะผมเป็นตัวที่ buff หน้าป้อม 2 จังหวะนะผมนี่ ปล่อยมาปุ๊บก็คือ buff เลยนะผมและอีกอย่างหนึ่งความสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในตัวเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 35% กันเลย การันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมานานกว่า 3 ปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมเองสำหรับในรอบนี้ก็ตกไปที่ ID Alice นะผมเนื่องจากว่า ID นี้ผมเล่นทางเรนเจอร์ธาตุน้ำอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเรนเจอร์ตัวนี้นะผมมีอมตะให้กับทีมผมนั่นเอง อาจจะเป็นตัวอมตะตัวแรกของทีมผมก็ได้นะผมเนื่องจากว่า ID นี้ผมก็เล่นมาอย่างยาวนาน แต่ผมยังไม่มีตัวอมตะให้ทีมเลยนะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นตัวของริวจิเคนมาแบกทีมนั่นเอง เนื่องจากเรนเจอร์ตัวนี้เป็นสายพลังธาตุน้ำและอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเป็นตัวชนใกล้ได้นะผมก็เลยตัดสินใจว่าจะปั้นเรนเจอร์ตัวนี้มาละกันเนื่องจากว่าอาจารย์เลเกนของผมก็ถามว่ายืนให้ทีมได้ไหมก็ยืนได้นะผมแต่ว่าอาจารย์เลเกนเป็นธาตุไฟนะผมอาจจะแพ้ทางพวกธาตุน้ำค่อนข้างที่เยอะเลย แล้วก็ลีกที่ผมอยู่ก็เจอเรนเจอร์ธาตุน้ำค่อนข้างที่เยอะเลย ผมก็เลยตัดสินใจว่าจะมาปั้นตัวของริวจิเคนมาเสริมทีมนั่นเอง แล้วก็เอามาเสริมให้กับตัวของอาจารย์เลเกนด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ID นี้ถ้าผมปั้นตัวของริวมูจิเคนมา มันจะเก่งขนาดไหนกันนะผมสำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมในรอบนี้นะผมเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปยัดกบกันเลยนะผม ก็บอกเลยว่ารอบนี้ผมลงทุนค่อนข้างที่แบบเยอะมากๆ แล้วก็มาคุยกันเกี่ยวกับเนื้อหาเกมหน่อยละกัน ตอนนี้นะผมผมก็รู้ข้อมูลข่าวสารมาแล้วแหละ ที่จริงผมก็ตั้งหงิดมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะผมว่าโคลาโบในรอบนี้นะผมมันไม่ค่อยเก่งที่คิดและก็เป็นไปตามที่ผมคาดไว้เลยนะผมว่ามันไม่เก่งจริงด้วย แล้วก็ความสามารถ skill โดยรวมทั้งหมดมันไม่ค่อยดีรอบนี้ก็มีการ buff มาจากตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ตัวเกมได้แจ้งแล้วว่าจะอัปเดตตอน วันที่6นะผมน่าจะอัปเดตมาตอนประมาณตอน 10 โมงเช้านะผมไม่ก็ประมาณตอนเที่ยงเที่ยงนะผมก็จะอัปเดตประมาณ 2 ชั่วโมงเอง ก็ไม่รู้ว่าจะมีการ raid หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือน่าจะมีแน่นอนผมสำหรับ raid ตรงนี้ก็รอลุ้นกันอีกทีว่าจะ raid แบบนานไหมหรือว่า raid นิดเดียวก็ค่อยไปลุ้นกันอีกทีแล้วกัน แต่ว่าที่อัปเดตเข้ามาก็ค่อนข้างที่น่าสนใจเหมือนกันนะผมก็จะเป็นอัปเดตตัวโคลาโบในรอบนี้เอง อัปเดตทางด้านของความสามารถ skill ของชากะนะผมทำให้มีทะลุอมตะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมมองว่ามันค่อนข้างที่แปลกตามากๆ เนื่องจากว่าตัวเกมนะผมเท่าที่แบบเปิดมานะผมมันก็มีเหมือนกันแหละที่ว่าจะปรับสมดุลเกม ปรับเรนเจอร์ ปรับนู่นปรับนี้ปรับนั่นนะผมแต่ว่าในรอบนี้มันคือสุดมากๆ คือแบบ นานๆทีนะผมจะเห็นแบบตัวเกมจะปรับ skill ตัวที่ไม่มีทะลุอมตะเลยนะผมให้มีทะลุอมตะอันนี้คือผมแบบว้าวมากๆผมก็เคยบอกกับคนดูไปแล้วว่ามันมีโอกาสปรับได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นไปได้น้อยมากๆนะผมแต่ในรอบนี้คือมันเป็นไปแล้วนะผมก็รอดูกันอีกทีว่า buff มาจะเก่งขนาดไหนกันแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแจ็คเดอะริปเปอร์สำหรับตัวของแจ็คเดอะริปเปอร์นะผมเปลี่ยนจากโจมตีทะลุอมตะกลายเป็นยกเลิกอมตะ5 วินั่นเองสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้ผมก็มองว่ามีโอกาสที่จะติด beta ตำนานแล้วอันนี้คือเท่าที่ผมคาดเดาไว้ผมมีโอกาสที่จะติดค่อนข้างที่สูงเลยเนื่องจากว่า skill มันไปทับทางตัวของ รีไว แล้วก็ถามว่าความสามารถมันดีเท่ากับ รีไว ไหมผมก็มองว่ามันก็พอใช้ได้นะผมมีโอกาสที่หลายๆทีมจะเอามาแทนที่ตัวของ รีไว ก็ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูทีมด้วยนะผมเพราะว่าตอนนี้ รีไว มันมีทางด้านของ combo หยุดเวลา5วิมันก็เลยเป็นตัวที่โกงมากๆและอีกอย่างหนึ่งใช้คู่กับเอเลนความสามารถจะติดดีมากๆนะผมและอีกอย่างหนึ่งคือจะได้ buff ความสามารถ ที่เป็น buff กลุ่มความสามารถด้วยนะผมก็เลยมองว่ารีไวอาจจะโดนเคลียร์ออกค่อนข้างที่ยากนิดนึงตอนนี้ผมก็ปั้นตัวของริวมูจิเคน max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมผมก็น่าจะใช้ไปที่ร่าง Ultra ก่อนเนื่องจากว่าไม่ค่อยจำเป็นทางด้านของความสามารถ hyper นะผมยังไม่ค่อยจำเป็นตอนนี้และอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็เป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในระบบ iOS นะผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่มารุช็อปกันได้เลยนะผมบอกเลยว่าราคาน่าโดนมากๆนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยแน่นอนกับราคาก็สามารถสอบถามเข้าไปได้ที่แชทเพจได้เลยนะผมบอกเลยว่าเพจจริงผู้ติดตาม 1.5 คนนะผมบอกเลยว่าเยอะมากนะผมก็สำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆก็สามารถไปตามกันได้เลยสำหรับสาย Android ที่อยากจะเติมในระบบ iOS ก็สามารถไปเติมได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าทุกแพ็กเกจก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยยกเว้นแค่ Ruby นะผม Ruby จะแยกระบบกันเฉยๆระหว่าง iOS กับ Android นะผมก็จะแยกกันนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับ ID นี้ผมปั้นมามันจะใช้งานดีขนาดไหนกันเดี๋ยวก็ไปลองทดสอบกันที่ด่าน stage หลักกันดูนะผมว่าตัวของริวมูจิเคนนะผมเท่าที่ผมปั้น max มามันจะใช้งานดีขนาดไหนกันแล้วก็จะเก่งขนาดไหนกันนะผมเดี๋ยวขอทดสอบกันที่ด่านที่396เลยกันนะผมว่าด่านนี้ตัวของริวมูจิเคนจะสามารถผ่านได้ไหมนะผม ก็เท่าที่ผมลองทดสอบมา Ranger ตัวนี้เป็นตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆผมเป็นตัวที่ buff หน้าป้อม2จังหวะผมนี่ ปล่อยมาปุ๊บก็คือ buff เลยนะผมและอีกอย่างหนึ่งความเท่คือแบบมันขี่มอเตอร์ไซค์นะผมโอ้โหเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่เฟี้ยวมากๆเดี๋ยวมาดูอีกตัวเลยกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนี่ แว้นมอเตอร์ไซค์มาเลยนะผมส่วน skill damage ก็ค่อนข้างที่ดูยากนิดนึงแต่ว่า skill damage ก็ถือว่าหวังพึ่งได้เหมือนกันนะผม skill damage ของตัวของริวมูจิเคนจะเป็นการโจมตีกระเด็นนะผมก็จะเป็นการโจมตีกระเด็นแบบไม่ทะลุอมตะนั่นเองมี damage ด้วยนะผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยโอ้โหตานี้คือเอเลนมาแย่งซีนเลยนะผมแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนนะผมว่า skill จะใช้ตอนไหนกันตอนนี้เห็นแค่ ใช้เป็นทางด้านของนี่เห็นแล้วนะผมสำหรับ skill ก็ตะกี้เห็นแค่ใช้เป็นทางด้านของ skill buff นะผมเอเลนก็จบป้อมไปที่เรียบร้อย skill damage จะมีการผลักไปยังแนวหลังด้วยนะผมก็เหมือนกับพวกของเล่มกับแอลิสเลยนะผมความกว้างของการผลักก็ถือว่าอยู่ในระดับขอบเขตประมาณ 500 จุดได้อยู่ผมก็มองว่าถือว่าโอเคแล้วก็ใช้งานดีเลยสำหรับตรงนี้ แต่ว่าใครที่อยากจะปั้น max แล้วก็ เอามาเล่นผมแนะนำว่าทีมต้องมีตัวล้างอมตะผมบอกเลยว่าตัวนี้จะใช้งานดีมากๆ ถ้ามีตัวล้างอมตะให้นะผมที่ผมตัดสินใจปั้นมาก็คือแบบเรนเจอร์ตัวนี้นะผมเอามาทำคอนเทนต์ด้วยแหละ เนื่องจากว่า ID นี้ผมเล่นไปทางด้านของ ID Ranger ธาตุน้ำเอง ผมก็เลยตัดสินใจปั้นมาเล่นผมและอีกอย่างหนึ่งคือ Ranger ตัวนี้เป็นตัวอมตะให้ทีมด้วย แล้วก็ทีมผมไม่ค่อยมีตัวอมตะด้วยผมก็เลยตัดสินใจมาปั้นนั่นเอง นี่ skill ผลักบอกเลยว่าติด stun ด้วยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผม skill คล้ายๆกับตัวของแอลิสเลยนะผมถ้าให้เทียบก็เหมือนกับแอลิสเลยแหละ แต่ไม่เหมือนกับน้องเลมนะผมน้องเลมจะเป็นผลักแต่ไม่มี stun นะผมตัวนั้นก็จะมีความพิเศษนิดนึงเหมือนกันสำหรับตัวของน้องเลมนี่ริมูจิเคนก็ถือว่าเป็นตัวแก้ขัดได้นะผมสำหรับใครที่ต้องการตัวผลักกระเด็น แต่ว่าจะหวังพึ่ง damage ไม่ค่อยได้เยอะเนื่องจากว่าเป็น damage จากสายพลังนั่นเอง ก็ถือว่าเป็น damage สะสมได้อยู่นะผมสำหรับตัวนี้ สำหรับ skill คร่าวๆเท่าที่ผมเห็นก็ถือว่าเป็น skill ที่ดูดีมากๆเลยแหละ แล้วก็ skill ตรงนี้ผมมองว่าเป็น skill ที่อะไรหลายคนอาจต้องการละกัน เพราะว่า เป็นทั้ง skill damage แล้วก็มี stun มีผลักด้วยนะผมก็เลยมองว่าเป็น skill ที่หลายๆ คนต้องการแล้วก็จำเป็นสำหรับ ID มือใหม่ที่มีเรนเจอร์ตัวนี้อยู่ในทีมนะผมถ้าถามว่าปั้น max เป็นตัวแรกของทีมได้ไหม ตัวนี้ผมก็มองว่าหยวนๆแล้วก็สามารถปั้น max ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นสายพลังนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสายพลังนะผมถ้าเป็นสายพลังที่มีอมตะแล้วก็มี damage ด้วย ผมจะค่อนข้างที่แนะนำมากๆนะผมอีกทั้งตัวนี้เป็นตัว buff 2จังหวะด้วย ผมก็เลยมองว่ามีความน่าปั้นเข้าไปใหญ่เลยนะผมก็เลยตัดสินใจมาปั้นที่ ID นี้นั่นเอง เดี๋ยวก็รอดูกันได้นะผมว่าผมจะเอาไป VS ตัวไหนได้บ้างนะผมแล้วก็บอกได้เลยว่าซีรีส์ใหม่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะผมสำหรับใครที่กำลังรอดูอยู่ก็สามารถรอติดตามกันได้นะผมช่วงนี้ก็อาจจะได้ลงคลิปตามปกติแล้วนะผมเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงสอบนะผมก็เลยเอาเวลาไปอ่านหนังสือแล้วก็เอาไปสอบด้วยนะผมก็เลยแบบมีเวลาลงคลิปค่อนข้างที่น้อยนั่นเอง ผมก็เลยแบบบางวันก็ไม่ได้ลงบ้าง บางวันก็ไม่ได้ลงแบบ แบบเป็นวันเว้นวันบางทีก็แบบไม่ได้ลงทุกวันนะผมก็ต้องขออภัยคนดูไว้ณที่นี้ละกัน หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะมีเวลาเพิ่มแล้วก็ผมจะมาลงคลิปแบบจุกๆกันเลยนะผมแล้วก็เปิดตัวซีรีส์ใหม่ด้วยสำหรับใครที่รอดูซีรีส์ใหม่ก็สามารถติดตามกันได้เหมือนกันนะผม สำหรับคลิปปั้นเรนเจอร์มาแบกทีมก็ไว้ประมาณนี้กันสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้อาจจะเป็นเรนเจอร์ขวัญใจหลายๆคนเลยนะผมสำหรับใครที่ FC Ranger ของริมูจิเคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เหมือนกันว่าชอบเพราะอะไรนะผมแล้วก็ ยังใช้ในทีมอยู่ไหมครับผมสำหรับเจอตัวนี้อ่ะก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็เป็นทางด้านของมารุช็อปนั่นเองสำหรับใครสนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมย้ำว่าระบบ iOS ตอนนี้ระบบ Android ไม่มีที่ไหนรับเติมแล้วผมสำหรับสาย Android ที่อยากจะผันไปเติมทางด้านของระบบ iOS ก็สามารถไปเติมได้เหมือนกัน แต่ว่าแพ็ค Ruby ผมจะแยกRuby เฉยๆผมก็จะเป็น Ruby ของระบบ iOS กับ Android จะแยกกันนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description กับใต้คอมเมนต์เลยผมไม่ต้องกลัว refund ผมเพราะว่าร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดมานานกว่า 3 ปีแล้วผมสำหรับร้านมารุช็อปก็สามารถไปเติมแพ็กเกจกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ